เอาสีส้มใช่ไหมดูจากแบบดิ
ต้องมีต่อได้สีชมพูสีชมพูต่อง่ายกว่า
โอเค ได้แล้ว โอเค ตอนนี้ Kenji กำลัง จำลองจราจรของกรุงเทพมหานครนะครับรถติดมาก ใส่ถ่านครับ ใส่ยังไง ต้องเอาด้านก้นใส่ก่อนครับ กดลงไปปึ๊บ อีกอันหนึ่งสลับด้านครับ ไม่ใช่ครับผิดด้านผิดด้าน ถูกด้านไหม ถูกไหมเดี๋ยวป้าดูก่อนนะ เดี๋ยวเราลองเทสก่อนนะว่ามีเสียงเปล่า
สอนสวยมันเหมือนกัน
ถูกต้องนะ Kenji ปิดก่อนปิดก่อนปิดสวิตช์ก่อนครับ แล้ว Kenji ไข ฝาอยู่ไหนครับไขควงมาครับไขควงอยู่ไหนครับ ไขเองเลย
แต่เอไม่ได้
ได้ครับฝึกดูครับหมุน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  ถูกแล้วครับ หมุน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 ผิด เดี๋ยวเรามาดูแบบกันก่อนใช่ไหมครับ Kenji ไหนดีเอากล่องมาดูเลย เดี๋ยวเราจะต่อเป็นตามแบบนี้ใช่ไหมครับใช่ไหมครับพูดครับ
ใช่แต่ว่าติดต่อไม่ได้
ไม่ อ้าว Kenji ต่อเลยครับโอ้มีเสียงน้องกวนเข้ามาด้วยนะเนี่ย เริ่มไงครับ อ้าว ต้องเอานี้ต่อทีหลังครับเอานี้ออกก่อน
แล้วแต่ไงอ่ะ
เดี๋ยวป้าช่วยต่อครับ จีก็ต้องยกขึ้นมานี่ เอาสีส้มใช่ไหมดูจากแบบดิ
ต้องมีต่อได้สีชมพูสีชมพูต่อง่าย
โอเคต่อไปเราจะต่อตรงจุดนี้ใช่ไหมครับ
เราดูหน่อย
Kenji ลองหยิบชิ้นส่วนมาก่อน ต่อต่อไปตรงนี้เป็นตัวอะไรครับ Kenji ตรงนี้เป็นตัว A ใช่ไหมครับอาฐานตัว A ฐานตัว A
ตัวเองติดต่อไม่ได้อ่ะ
ต่อได้ครับ Kenji ต่อได้อยู่แล้ว เบาๆลูก ได้แล้ว ต่อไปตัว A นี่ลูกตัว A ตัวนี้ก็ตัว A เดี๋ยวป้ากดให้ครับ โอเค
ว่าจะไว้ให้อะไร
ต่อไปตรงนี้เป็นตัวอะไรครับ
จะไว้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 
จับไว้แล้วจับไว้แล้ว ต่อไปตัวนี้เป็นตัว B ครับ หาฐานตัว B อยู่ไหนครับ
จะไว้จะได้มีจุด
เร็ว เดี๋ยวป้าช่วยต่อครับ ต่อไปตัว C ตัว B ครับต้องตัว B มาครับ นี่ ต่อไปตัว C ถูกไหมถูกไหมถูกไหม โอเค ตัว D ด้วยลูก โอ้โห Kenji ต่อเองไม่ต่อเร็วมากอะครับ เหมือนแบบไหมเหมือนเนาะ นี่มันตัว C ลูกต้องเอาอันนี้ก่อนครับนี่ตัวนี้ก่อน ต่อให้ตรงลูกต่อให้ตรง โอเค ต่อไปฐานตัว D ครับ ใช่แล้วใช่แล้วครับ
ไปจัดตัวถาม
ต่อไปเอานี้เลยถูกต้องแล้ว ว้าว
ไม่สวยแล้ว
รถราง Tomica ของ Kenji ใกล้เสร็จแล้ว สุดท้ายแล้วครับ โอ้โห ว้าว Kenji ยังต่ออันนี้ไม่เสร็จเลยครับ อ๋อนี่อันนี้ไว้ใช้อีกอันนึงครับไม่ได้ต่ออันนี้ไม่ได้ใช้มันไว้เป็นจุดต่อสำหรับอีกรถอีกคันหนึ่ง ไม่ได้ใช้ลูก อ๋อต่อตรงนี้นี่เองโอ้โหป๊าป๊าไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวป๊าป๊าช่วยยก นี่ Kenji ต้องยกนี่เข้ามา นี่แน่เรียบร้อย นาว โอ้โห เบาๆลูกเบาๆได้แล้วได้แล้วได้แล้วครับ เอาให้ลงร่องลูก เอาให้ลงร่อง โอ้โห เรามาเริ่มเล่นรถกันเลย
ไปเลยไปกันเลย
เราไม่เปิดถ่านเหรอครับลูก แล้วลองให้รถวิ่งขึ้นสไลเดอร์สไลด์ดิขึ้นบันไดดิ ขึ้นไหม ว้าว อ้าวไม่ไปทำไมไม่ไปอะครับ Kenji Kenji ก็ต้องไหลเองเหรอลูก เอาคันอื่นไหมเอาคันอื่นไหม Kenji ไปเอาคันอื่นมาเร็ว
นี่อย่าง
คันนี้ไม่ได้เลยอ่ะโอ้โห
นั้น นี่ก็ได้ก็ได้
มันไม่ไหลไงลูกมันติดอยู่แค่นี้เอง ไหน Kenji ลองคันอื่นดิหยิบคันอื่นมาเร็ว รถคันอื่น มันฝืด อ้าวโอ้โห โอ้รถ Kenji เยอะแยะมากเลย อ้าว ปูนปูนอ่ะเร็ว ลองรถคันสีน้ำเงินเร็วใช้ได้ไหมครับ Kenji ลองปล่อยรถสีน้ำเงินขึ้นเร็ว
จอดแล้ว
จอดแล้วเหรอครับ แล้วเมื่อไหร่รถจะออกอ่ะลูก เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวป๊าป๊าลองดูคันนี้นะได้ไหม เฮ้ยโอ้โหโอ้โหคันนี้ได้อย่าเพิ่งจับ อ้าวชนเลยปล่อยให้มันวิ่งเองลูก เฮ้ยคันนี้ได้ เฮ้ย เฮ้ยได้แล้ว ว้าว
ดูหอยจ๋า จ๋า
โอ้ อ้าวออกไปแล้วเหรอลูกไปที่ไหนครับ
ไปที่นี่เลยจ้ะ
โอ้ตามกันมาแล้วว้าว โอ้โห โอ้โห อ้าวทำไมมันไหลเนี่ยไหลไหมโอ้โหไปแล้วครับ ว้าว Kenji ทำไมรถมันไปอยู่รางเดียวลูกไม่ไปที่รางที่สองบ้างอะครับ
จับรางไปเลย
โอ้โหเอาไปเปลี่ยนรางอีกสองเลนนะลูก
ต่อรางต่อราง
โอ้โหเยอะมากเลยรถมีกี่คันเนี่ย
ต่อแถวต่อแถว
Kenji มีรถกี่คันครับ
ต่อแถวกันต่อ
โอ้เคน ตอนนี้ Kenji กำลัง จำลองจราจรของกรุงเทพมหานครนะครับรถติดมาก ใช่ไหมครับ Kenji รถติดมากเลยใช่ไหมครับ
มีรถไม่มีรถ
แล้วเลนนี้ทำไมมันว่างจังเลยครับ เอา <laughs> ล่วงเลย เอาขึ้นไปใหม่สิ เอาคันนี้ขึ้นไม่ได้ครับ
ได้
ปล่อยไหลลงไปเลยลูก
ไม่ มีหนอนรถ
หนอนรถ
ตรงนี้ก็ติดด้วย
โอ้นี่ก็เริ่มติดละ อ๋อโอ้โหไปแล้ว รถส่วนใหญ่ล้อจะฝืดนะฮะ ทำให้ไม่สามารถวิ่งครบรอบได้ ออกมาเลย
รถก็ตรงนี้ด้วย
โอเคครับ Kenji เดี๋ยวเราปิดคลิปกัน Kenji bye bye เพื่อนๆหน่อยครับ Kenji มองกล้องแล้ว bye bye หน่อยครับ Kenji ครับ อ้าว bye bye เพื่อนๆก่อนเร็วครับ ทำไมอะครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวน้อง Kenji ขอไปเล่นก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีเร็ว bye bye เพื่อนๆเร็วมองกล้องแล้ว bye bye เร็ว
บายบาย
bye bye